ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับเชคครับ ครั้งนี้นะครับถือเป็นครั้งที่สิบของมุลตะกอมุสลิมะเนี่ยแต่ในฐานะของ เชคเองแล้วก็คณาจารย์จาก White Channel เนี่ยเป็นการไปร่วมงานกันครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครับบิสมิลลาฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิวะอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะลาวะฮ์ตะดะบิฮุดะฮ์ มุลตะกอมุสลิมะเป็นกิจกรรมที่ จัดโดย องค์กรต่างๆที่อยู่ในจังหวัดปัตตานี ซึ่งอบจ.ก็จะเป็นเจ้าภาพหลัก และในฐานะที่ ผมและก็วิทยากร ใน White Channel ได้ ไปในพื้นที่มา มาหลายปีแล้วนะครับก็เคยร่วมกับมุลตะกอมุสลิมานี่มาหลายครั้งนะครับ
ครับ ครับ
แต่เราได้ไปในในนามบุคคลนะครับ ไปร่วมงานแล้วก็ไปบรรยาย ซึ่งมุลตะกอส่วนมากก็จะจัดในช่วงกลางวัน
อื
นะครับ
มครับ
และกิจกรรมของมุลตะกอเนี่ยก็ถูก มอง ในสายตาของ นักเคลื่อนไหว คนที่ทำงานด้านสังคมว่าเป็น เป็นกิจกรรมของสตรีที่โดดเด่นที่สุด ในในทวีปเอเชียก็ว่าได้นะครับ
ครับ
เพราะในช่วงแรกๆที่จัดในมุลตะกอเนี่ยก็เป็นก็เป็นการจัด พบปะของมุสลิมะนักเคลื่อนไหว บางทีก็รวมตัวกันตะก่อนนู้นนะครับประมาณครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ย เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ย ที่มาร่วมมุลตะกอเนี่ยก็เป็นเป็น มุสลิมะเป็นหลักหมื่นเนี่ยคุมฮิญาบคุมนิกอบกันหมดเลย
อืม
ซึ่งเป็นมหกรรมที่ค่อนข้างหายากในโลกใบนี้นะครับที่จะเห็นมุสลิมะรวมตัวกัน หลักหมื่นแล้วมีความเคร่งครัดมีอุดมการณ์มี
ครับ
เอ่อมีหลักปฏิบัติธรรมที่น่าชื่นชมแล้วก็ไม่สามารถ เอ่อเจอได้ที่ไหนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องต้องยอมรับว่าเป็นผลงานของนักเคลื่อนไหวในพื้นที่นะครับแล้วก็ต้อง ยกให้บรรดาครูบาอาจารย์ แล้วก็บบ นักเคลื่อนไหว ที่ได้เผยแพร่อิสลามแล้วก็ให้มีผลงาน ใน หมู่คณะของสตรี ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญที่สุดในสังคมแล้วก็ต้อง เอ่ยใครก็เอ่ยดร.อิสมาอิลลุตฟีจัปปะเกียซึ่งเป็น
ครับ
ผู้นำที่ ดำริแล้วก็ ให้แนวคิดนะครับในการ จัดสรรกิจกรรมต่างๆในสังคมเนี่ยแล้วก็ออกแบบ ซึ่งเรื่องเรื่องที่ทำให้เรื่องที่ทำให้มุตตะกอเนี่ยได้มีความโดดเด่นนี่นะครับแน่นอน มันจะมีรสนิยมที่เราได้เห็นนะครับรสนิยมของของกิจกรรมเนี่ยมันก็จะต้องมีฝีมืออันนี้ฝีมือในฝีมือคนที่
อืม
คนที่มีอุดมการณ์คนที่มีความสามารถในการออกแบบกิจกรรมในสังคมนี่นะครับก็เป็นนักวิชาการ
ครับ
นะครับ ก็ไม่ใช่ดรอิสมาอิลลุตฟีจะปากียท่านเดียวนะครับก็จะมีหลายๆคนนะครับที่มีที่มี ที่มีบทบาทนะครับในเรื่องนี้เนี่ยประทานโทษถ้าผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับแต่ใครๆก็ทราบดีนะครับว่า ดรลุตฟีดรอิสมาอิลลุตฟีจะปากียนะครับซึ่ง ทางมุสลิมะ ทั่วสามจังหวัดนี่นะครับก็จะมองท่านเสมือนเป็นบิดา เขาก็จะเรียกกันอบี นะครับหรือถ้ามีมีมีคนทั่วไปเนี่ยก็จะเรียกกันยีแอ
ครับ
นะครับอ่านั่นมันนั่นมันสื่อถึงความอบอุ่นนะครับของอ่าของบรรยากาศในสังคมนะครับระหว่างคนที่มองถึงผู้รู้ว่าเป็นผู้นำอ่าเป็นผู้ชี้แนะเป็นคนที่ให้ ให้ รูปแบบต่างๆของกิจกรรมที่ควรเกิดขึ้นในสังคมมุลตะกอนี่ก็เป็นรูปแบบอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นบรรยากาศของสังคม
ครับ
และพอนั่งคุยกับดรอิสมาอิลลุตฟีครั้งหนึ่งเขาบอกว่า เขาเขาอยากจะให้มุลตะกอนี่มีทุกจังหวัดเลย ไม่ได้ไม่
ครับ
ฮัลโหล
ครับ ครับ
ครับ
ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะครับว่าจะให้มุลตะกอนี่เป็น
อยู่ที่ปัตตานีอย่างเดียว
เป็นกิจกรรมเฉพาะปัตตานีอย่างเดียวนะครับอยากให้มีทุกจังหวัดเลยนะครับก็เป็นเป็นเรื่องดีนะครับที่ทางทางผมและก็
ครับ
White Channel เนี่ยได้ถูกเชิญ และเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับให้เราได้มีส่วนร่วมในการทำ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ให้คนรับทราบและก็อีกคนหนึ่งที่เราจะไม่เอ่ยไม่ได้นะครับก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ของนักบริหารนั่นคือนายกเดช
ครับ
ยุฟรีนะครับนายกอบจปัตตานีนะครับ ในฐานะที่เป็นนายกแล้วก็เป็นฝ่ายบริหารของ องค์กรที่บริหารระดับจังหวัดเลยเนี่ยแล้วดำริให้กำหนดงบประมาณสนับสนุนองค์กรของสตรีเนี่ยอันนี้ก็เป็นวิสัยที่ค่อนข้าง ก้าวหน้า แล้วก็มี แล้วก็มีความเรียกว่ามีความลึกซึ้งนะครับในในการบริหารสังคม
ครับ
ส่วนมากเราจะสังเกตหรือเราจะได้ยินนะครับว่าอบตอบจนี่ จะมีงบสนับสนุน กลุ่มสตรีในการ จัดประกวดจัดประกวดอาหารพาไปเที่ยวไปทัศนศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ แต่ที่นี่จัด
ผม ก็ไม่ได้ตำหนินะผมไม่ได้ตำหนินะแต่ว่าคือมันวิสัยทัศน์ไงวิสัยทัศน์นักบริหารอะไรที่มันพัฒนาสังคมอะไรที่มันก้าวหน้าผมก็เคยฟังนายกเกียรติเขาบอกว่าคือกิจกรรมอบจนี่ไม่ใช่ว่าจัดมุลตะกอมุสลิมวันหนึ่งแล้วก็จบกันทั้งปีเนี่ยไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่นะคนเข้าใจผิดนะ
ครับ ครับ
มุลตะกอมุสลิมะเนี่ยคือปรากฏการณ์ของผลงานตลอดปี
อืม
อ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าตลอดปีเนี่ยนอนแล้วก็มาโผล่มาวันเดียวแล้ว แล้วก็นอนต่อทั้งปีนะไม่ใช่นะครับที่เขาทำงานทั้งปี
ครับ
แล้วก็ในวันเนี้ยมาแสดงผลงานผลงานในการ ทำงานในการจัดฮาลกอในการ จัดกิจกรรมกิจกรรมด้านธุรกิจก็มีกลุ่มมุสลิมนักธุรกิจนี่ก็มีของเขานะ มุสลิมาที่ทำมาหากินที่ทำมาค้าขายมุสลิมาที่เป็นเป็นกลุ่มกลุ่ม วิชาชีพเป็นกลุ่มแม่บ้าน เป็นกลุ่มที่มีไอเดียในการบริหารสังคมเป็นบรรดาบรรดาคุณแม่ที่เขียนหนังสือที่มีฮาลกอสอน อบรม มุสลิมาที่แต่งงานใหม่นี่หลายอย่างที่เป็นกิจกรรมที่เขาทำกันอยู่ในสังคมอยู่แล้ว
ครับ ครับ
และวันมุลตะกอเนี่ยเขาก็จะมาพบปะกันแล้วก็แลกเปลี่ยนผลงานของเขาที่ทำตลอดชีวิตเนี่ยอันเป็นกิจกรรมที่เรียกว่า
อืม
มันมันมันคือมันคือความสวยงามของสังคมอ่ะเวลาเรามีอะไรดีๆแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกับคนอื่นไม่ได้เก็บไม่ได้ดองไม่ได้อมไว้
ครับ
ให้ให้มาอยู่กับเราอย่างเดียวนะครับผม
ครับ
ครับแล้วก็ในกรณีนี้นะครับเช็คที่ตอนนี้หลายคนเรียกว่าสังคมมุสลิมเป็นห่วงมากทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของชีอะห์นะฮะในครั้งนี้เนี่ยจะพูดถึงด้วยไหมครับ
เรื่องชีอะห์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ อยู่ในอยู่ในเนื้อหาของหลักสูตรอย่างเดียวนะครับและมุตตะกอนี่ก็ถูกกำหนดเนี่ย
ครับ
ดำริเป็นโครงการประจำปี
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สังกัดเรื่องหนึ่งเรื่องใดหมายถึงว่า
ครับ
พูดได้ทุกเรื่อง
เรา พูดได้ทุกเรื่องนะจะเป็นเรื่องอะไรแต่แน่นอนสถานการณ์อะไรที่มันอยู่ในมโนภาพของผู้คนนี่นะครับมันก็ต้องมันก็ต้องอยู่
ครับ ถูกแตะนะฮะ
มันก็ต้องอ่ะมันก็ต้องมีมีอะไรที่มันจะปรากฏตัวในในเนื้อหาโดยปริยายจะมากจะน้อยนี่ก็แล้วแต่ความสำคัญ
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้เราไม่สามารถที่จะ
อืม
ที่จะกำกับได้นะครับแต่แน่นอนนะครับในมุลตะกอเนี่ย มุลตะกอนี้ก็เป็นมุลตะกอของ หัวข้อในมุลตะกอมุสลิมะ นะครับใช่ใช่มีโอกาสที่จะให้ต่างศาสนิกเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับหมายถึงว่ามาร่วมและก็แลกเปลี่ยนซึ่งต่างศาสนิกเนี่ยคือบุคคลที่หวังดีในสังคมนะครับ
ครับ ครับ
บุคคลที่มีความสัมพันธ์อันดีนะครับกับพี่น้องมุสลิมแล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขบวกในสังคมไม่ใช่ตัวเลขลบนะครับ
ครับ
ตัวเลขที่สร้างสรรค์ที่จะสามารถให้สังคมเนี่ยเพิ่มพูน แต่อะไรอะไรที่มันเป็นเอ่ออะไรอะไรที่มันเป็นเรื่อง ที่สร้างความแตกแยกที่มันสร้างความเอ่อความไม่เข้าใจในหลักการศาสนาเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรที่จะมาปรากฏตัวในในในมุลตะกอ
อืม
อย่างแน่นอนนะครับ
ครับคือเช็คจะหมายความว่าใครก็แล้วแต่ในทุกศาสนาเนี่ยถ้าต้องการเรียนรู้ต้องการเข้ามาแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการเนี่ยมาร่วมได้
ครับ
ก็ถูกต้องครับถูกต้องแน่นอน
ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่าคือสมมติว่ามีคำถามขึ้นมาว่าชีอะห์นี่จะเข้ามาร่วมได้ไหมจะเข้ามาร่วมได้ไหมคือ พุทธนี่เข้ามาร่วมคริสต์นี่เข้ามาร่วม
ครับ
อืม
ชีอะห์นี่เข้ามาร่วมแต่เข้ามาร่วมในนามอะไรเพื่ออะไรมาทำอะไร
มาทำอะไรด้วย อืม ครับ
นะครับถ้าสมมติว่าพุทธคืออย่างพี่น้องชาวพุทธที่นะครับเขาก็มาร่วมแต่ถามว่าเขาจะมาตั้งบูธเผยแพร่ศาสนาเขาไหม
ครับ
ไม่ใช่
เขาเขา พี่น้องชาวพุทธที่เราเห็นนะครับความความที่น่ารักของเขาความที่เขาให้เกียรติมุสลิมเนี่ยขนาดไหนนะครับแต่ยังยังยังกลุ่มชีอะห์เนี่ยไปไหนนี่ก็เผยแพร่ลัทธิของเขา
ตั้งบูธแจกหนังสือเต็มที่นะฮะ
ต่างวุฒิจากหนังสือเต็มที่ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะไม่ปรากฏแน่นอนในมุลตะกอนี้ชัวร์แน่นอน
ครับ
แล้วก็งานเมาลิดงานเมาลิดเนี่ยที่เราไม่ค่อยเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วยังมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยทางผู้หลักผู้ใหญ่นี่เขาก็พยายามนะ
อืมครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ยังพยายามแต่ก็จะมี เรียกว่าคนบางคนนะนะครับที่ยังดิ้นรนต่อสู้ที่จะให้ชีอะห์นี่มีบูธในงานเมาลิด
ครับ
นะครับ
ครับ
ที่จริงที่จริงกิจกรรมต่างๆเนี่ยที่ในสังคมอะนะเราอยากให้กิจกรรมนั้นนะ ไปในแนวที่สร้างสรรค์ในสังคม
ครับ
อะไรที่มันจะสร้างความแตกแยกที่มันจะสร้างความไม่พอใจกันและกันนี่นะก็ไปเป็นคนละทางดีกว่าอย่ามาปะทะกันเลยครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ครับเช็ค ทีนี้ใน ในมุมของ White Channel เนี่ยนะครับ ลงไปดูจาก เอ่อ ตาราง ตารางรันดาวของงานเนี่ย ลำดับต่างๆเนี่ย ดูเหมือนจะ จะเป็นวิชาการซะส่วนมาก แล้วก็นักวิชาการของ White Channel ก็ลงไปในส่วนของวิชาการด้วย โดยมีหัวข้อบรรยายต่างๆนะฮะ แล้วก็ยังมีส่วนของบันเทิงนี่คือเรารับที่จะเอาไปช่วย ช่วยเสริมในกิจกรรมหรือเปล่าฮะ
คือเราต้องเราต้องพูดเราต้องพูดเรียนต้องเรียนพี่น้องตรงๆนะครับว่างานนี้ไม่ใช่งาน
ละครนะชีตเนี่ยฮะ
White Channel นะครับ
ครับ
งานนี้ชื่องานนี้งานมุลตะกอมุสลิมะ
อืม
แล้วก็เจ้าภาพนี่ก็คืออบจ.แล้วก็องค์กรท้องถิ่นโดยเฉพาะองค์กรสตรี White Channel เพียงเป็นพันธมิตรที่เข้าไปร่วมในกิจกรรมแล้วก็สร้างบรรยากาศอันดีในกิจกรรมพอท่านนายกเศรษฐ์เนี่ยประชุมกันปีที่แล้วหลังจากที่ผมผมบรรยายแล้วนี่นะครับแล้วก็ท่านให้เกียรติผมไปรับประทานอาหาร
ครับ ครับ ครับ
กับดรอิสมาอิลลุตฟีจปกีดรอะห์มัดอุมัรรองรองอธิการ มหาวิทยาลัยฟาตานีแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยเสียดายว่าเวทีเนี่ยเขาลงทุนเยอะมากเลยนะครับเวทีเนี่ย
ครับ
แล้วถึงห้าโมงเย็นเนี่ยก็เก็บเวที
จบ อื
ทีนี้ความความคือความเป็นคนที่มีอามานะในในเม็ดเงินของประชาชนนะครับ
ม เพราะว่าเป็นภาษี
เขาบอกว่า ก็ใช่เป็นภาษีของประชาชนเขาบอกว่ามันเสียดายเหลือเกินมันไม่
ครับ
รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเขาอยากจะให้ให้เวทีเนี่ยอยู่ต่อไปอีกช่วงกลางคืน
อืมครับ
แล้วบริการสังคมในจังหวัดปัตตานี
ครับ
เขาก็เลยเขาก็เลยเสนอว่า White Channel เนี่ยเอาไหมที่จะมามาต่อผมบอกว่าโอ้โหอย่างนั้นเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย
ครับ
ให้ให้เราเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมุลตะกอละกันแล้วก็ให้มุสลิมในจังหวัดปัตตานีและจังหวัดใกล้เคียงนี่นะครับ ได้มีมหกรรมประมาณ ยี่สิบชั่วโมงหรือประมาณสิบแปดชั่วโมง
<chuckles>
ครับ
นี่นะครับ
ครับ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็เท่าไหร่ละก็ประมาณสิบชั่วโมง
สิบหก ชั่วโมงครับ
สิบหกชั่วโมงเลยครับ ก็เป็นเป็นกิจกรรมที่ที่ที่เรียกว่าอมตะจริงๆนะเออเราบอกว่าเออนั่นเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เราจะมีมีมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้งานนี้ได้ได้ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
ซึ่ง White Channel นี่เวลาลงไปเนี่ยก็จะมีอัตลักษณ์ของ White Channel นะครับในการที่จะทำงานนั่นก็คือเอ่อนั่นก็คือเอ่อกิจกรรมบรรยายกิจกรรมบันเทิงซึ่งทั้งหมดเลยนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จาก นายกอบจ.
อืม
และคณะนะครับในการที่จะสนับสนุนกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยให้เราได้สามารถกระทำได้ครับ
ครับ ครับ นี้สุดท้ายครับเชค หัวข้อของเชคเองที่จะไปพูดในเรื่องของความเมตตาของอิสลามต่อสตรีเนี่ย มัน เชคจะนำเสนอในมุมไหนฮะ
ก็ต้องไปฟังสิครับ
<laughs> สรุป สรุปให้พี่น้องที่ไม่มีโอกาสได้ไปฮะ เผื่อเอาไปคิดต่อยอดได้ฮะ
อ๋อไม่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 สรุปเนี่ยเพราะผมต้องการให้ให้พี่น้องมุสลิมนี่ได้ไปให้เยอะแล้วก็มะฮรอมของเขาเนี่ยให้ไปให้เยอะนะครับ
ไม่สรุปเลยนะฮะ อ๋อ
คือ
มะรอมไปด้วยได้ฮะเชค
คือผม ไปเขาเขาได้ผู้ชายก็ไปได้นะครับก็มีก็มีสถานที่ให้ให้ผู้ชายได้นั่งด้วยนะครับ
อ๋อครับ อื
ซึ่งซึ่งซึ่งอยากได้อยากได้ให้พี่น้องมุสลิมและมุสลิมาเนี่ยไปให้เยอะๆนะครับปีนี้อยากให้เป็นมหกรรมประวัติศาสตร์นะครับก็เป็นครั้งที่สิบเนี่ย
ม ครับ
ทุกปีนี่ก็จะไปกันหลายหมื่นนะครับแต่ปีนี้นี่ถ้าไปสักแสนหนึ่งนะครับก็จะเป็นก็จะเป็นเรื่องดีทีนี้จะให้ผมพูดเรื่องเนื้อหาของหัวข้อนี่ก็ก็เขาเรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่น่าติดตามแล้วนะฮะ <chuckles> ครับ
อ่าเดี๋ยวก็จืดไปเลยนะครับแต่ แต่นิดนึงให้พี่น้องได้เห็นนะว่า มุสลิมะเนี่ย ซึ่งซึ่งเป็นความเมตตา ส่วนสำคัญในสังคมที่ทำให้ สังคมเนี่ยอยู่ได้
ครับ
ด้วยความอ่อนโยน ของคุณแม่ความอ่อนโยนของภรรยาความอ่อนโยนของน้องสาวพี่สาวความอ่อนโยนของของเพศหญิงที่ถ้าเพศหญิงนี่ไม่อยู่ในสังคมเนี่ยจะจะเปรียบจะเปรียบเสมือนก้อนหินที่มีความแข็งกระด้างอย่างเดียว
วุ่นวาย อืม ครับ
นะครับแต่ความเมตตาของสตรีนี่แหละ ที่เป็นความสำคัญของสังคม
ครับ
ผมจะไม่พูดถึงประเด็นนี้นะครับผมจะพูดถึงว่า อะไรที่ทำให้อะไรทำให้มุสลิมานี่มีความเมตตาแบบนี้นั่นคืออิสลามอิสลามที่เมตตาสตรีและทำให้สตรีเนี่ยเป็นคนเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนที่มีความเมตตา
อืม ครับ อืม ครับ
ส่วนความเมตตาของสตรีต่อสังคมเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อของชุดใหญ่
อ
อินชาอัลลอฮ์นะครับ
ครับ
ืม ครับ
ครับ
ครับ เชคครับ ทีนี้นิดหนึ่ง อันนี้สุดท้ายจริงๆฮะ หลังจากที่เมื่อครู่เชคได้บอกว่าทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็อยากให้มีการกระจายงานไปในจังหวัดต่างๆด้วย อย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยครับ เชคคิดบอร์ดชะรีอะห์มีการเจรจากันเรื่องนี้ไหมฮะ ว่า White Channel อาจจะเป็นศูนย์กลางการจัดมุนตะกอมุสลิมะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือ <laughs> คือมันมันศักยภาพของแต่ละองค์กรในการที่จะจัดกิจกรรมนะครับ
ครับ มีข้อจำกัดนะฮะ
มีข้อจำกัดแน่นอนถ้าเราจะจัดมุตตะกอมุสลิมาเนี่ยเลียนแบบนะครับ
อืม ครับ
มันก็สามารถทำได้เนี่ยแต่จะแต่จะได้อย่างที่อย่างที่เขาเขาได้ทำเนี่ยผมผมว่าเราต้องจัดสักสิบปีนะกว่าจะ
ยาก <chuckles> กว่าจะตามทันนะฮะ
กว่าจะอ้ากว่าจะตามทันนะครับแต่ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับที่เราคิดว่าอยากจะทำ
ครับ
จะทำบ้างนะครับแต่ก็ยังไม่มีองค์กรร่วมนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรสตรีในภาคกลางเนี่ยองค์กรสตรีมุสลิมในภาคกลางค่อนข้างน้อย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ ในด้านเคลื่อนไหว ในรูปแบบนี้เนี่ยก็เขาไม่ทราบว่าเขามีนโยบายเออยังไง
ก็น้อยเหมือนกัน ครับ
แต่ทางนู้นน่ะมันเหมือนว่าคือมันมีความสอดคล้องกันเนี่ย
เขาเห็นภาพเหมือนกันนะฮะ
ที่ บรรยากาศอะไรมันมันมันสอดคล้องกันมันก็เลยเกิดอะไรแบบนี้นะครับ
ครับ โอเคครับ ญะซากัลลอฮุค็อยรอนมากครับ
ครับ
เชคครับ
ครับผมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลาม